สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านครับ เรายังอยู่กับหน้างานบุกเบิกเหมือนเดิมครับ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับแปลงสุดท้ายลงผานบุกเบิกครับ ลากหน้าหนังแนวนี้ก็รอจากฟรีจะหน่อยครับเพราะว่าบ่มีเวท กองถ่ายครับมีแต่เวททวงหน้า มันจากฟรีถึงจะหน่อยครับข้างหน้าก็ได้ขนาดใส่เวท มันต้องใส่ยางหนา9.5ครับหนามันกว้างขึ้น มาดันก็ใหม่ก็ มันยกใบมีดได้ต่ำครับเพราะว่ายางมันหน่อย ต้องใส่ยาง9.5ครับพอดี ต่อเก่าก็ไรครับ รับสมุนครับ ฟอร์ดครับ ไถกันเท่านั้น ยอมไรทำงานก็ใหม่เนี่ยบ่สูบันไดครับ ต่อหลายแห้งครับต่อแล้วไอ้ก็เจ้าตัดไว้ ต่อเก่าครับ คือเบิ่งเอาหลอกขนาดสองเผาลากยังบ่อยากไปครับเผาเดียวไปนี่ หน้าทรายไปเลยครับ เพราะว่าตัวมันหลายหลาย แต่ว่าก็สิได้เปรียบน้ำซ่องแคบๆครับรถไถหน่อย แต่สิหลีกได้ดีกว่ารถไถฟอร์ดครับรถไถฟอร์ดเผาเดียว มันอยากเลี้ยวยากครับมันเป็นดินทราย เฮ็ดงานคู่กันคือเราครับ ตามกัน แต่ที่ผมกับไทยก็สิเลี้ยวล่ะแบ่งไถผู้ละครึ่ง เขาเลิกคือกันครับ ไถคู่กันนี่สบายๆ <coughs> ไปนำกันได้ครับ ว่าแต่เพิ่นให้เฮ็ดห่วม <laughs> โอ้โหมีตะตอครับ ตรงใหม่ก็บ่ปานใดดอกบ่นะพอดีตำครับ มื้อนี้ เฮ็ดงานอยู่4คันครับมียันหมาบนข้างในคันหนึ่ง ตามถ่ายอยู่บน แต่ยันหมาว่า M351A ครับรุ่นใหม่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ต้นใดใหญ่ๆแฮงก็ใส่เลื่อยตัดเอาครับ พอต้นใดมันใหญ่ดีเพิ่นก็บ่เอาลงคือกันครับเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนวไม้มันใหญ่ ส่วนมากก็ต้น รุ่นกลางๆพวกซ้ำนี่เอาออกเบิดแล้วครับนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอาออกเพิ่นจงไว้นำครับเอาลงเบิด บ่ได้ครับเพิ่น เอาไม้ไปเฮ็ดแนวนำ ผมตำมาหันกับรุ่นนี้ละนี่ ตรงไม้รุ่นนี้ ก็จะได้5076E คือเพิ่นอยู่ นะครับแต่ว่ามันบ้านผมมันบ่ค่อยได้ตามปานนั้นนะ มันก็พอได้เฮ็ดอันนี้ก็งานมันเอิ้นมาเฮ็ดนำ เพราะว่าผมบ่ค่อยรับงานป่านะอันนี้มันอ้ายเราเอิ้นมานำก็เลยมาเฮ็ดนำเพิ่นครับ เพราะว่า ออกมาเฮ็ดแต่ของเจ้าของครับปีนี้บ่ค่อยได้รับจ้างก็เฮ็ดแต่ของผู้เคยเฮ็ดครับ บ่ได้ไปลุยคือ 2-3 ปีก่อนตะกี้ไปไกลครับแถว โพสงโพไซหมู่นี้ขึ้นไปเบิดครับ ปีนี้บ่ไป <laughs> รถมันหลายครับทางใดก็ได้ปีนี้ คนออกรถหลายแฮงครับ ไผก็ออกมาเฮ็ดแต่ของเจ้าของครับ เลยบ่ค่อยได้ไปรับจ้าง ปีนี้ก็ว่าสิบ่รับจ้างครับสิเฮ็ดแต่ของป้าของลุง เพราะแต่ของเจ้าของนี่ก็หลายเติบครับปลูกมันหลาย พอได้เฮ็ดนำเพิ่นครับ งานชั่วโมงผมก็เฮ็ดชั่วโมงละ600รถเท่าเดียวเพิ่นมาเฮ็ด650ครับ น้ำมันแพงหลาย ปีกายเนี่ยเอาชั่วโมงละ500ครับ ปีนี้รถหน่อยเพิ่นขึ้นคากหลายรถ50พวกคูโบต้าพวกอันนี้ ก็จะเอาชั่วโมงละ500นะครับผมจะเอา500มันก็เกินไปนะครับ เพราะรถผมมันก็ใหญ่กว่ารถเขาอยู่เฮ็ดงานมันก็ได้คักกว่ากันนะ ครับมัน50แรงอยู่แต่ว่าการทำงานมันก็ได้หลายกว่าหันนะเบิ่งผานนะรถตะพันก็ใส่ผานรถใหญ่ครับ ลากหนักๆนี่ก็สบายครับ เลยเอาชั่วโมงละ600ครับปีนี้ คือสิบ่แพงปานใดดอกเนาะครับเนาะ <laughs> เพราะว่ากันมาไถโอ้ อึ่งหน่อยคือหลาย อึ่งหน่อยครับ เดี๋ยวมาลุยกับรถพ่อเดียวกะ ไปนำกันสบายๆครับแต่ว่าก็บ่แห้งเนาะรถเพิ่นดอก ไปผ่านแตกเบิดครับทั้งหุ่น เอาหางตำก็ใหม่ลายมันใบมันแตกครับ บางเทื่อจังหวะที่เขาส้นมันดวงมาถือใบนะแตกครับคือจังขั้นนั้นเหลืออยู่เฟืองเดียวนะ แตกอยู่เฟืองหนึ่งขั้นนี้ครับ บ่อนาพัน ใบหน้าแตกเลยมันถอยตำก็ใหม่ ปรับหน้าจักซ้ำได้ครับปีนี้ตาหน้าจะคล้องมันไม่เฮ็ดจังไหนอยู่ เสียงเทอร์โบนี่ดังดีแห้งครับ เป็นโบเดิมครับเทอร์โบเดิม แต่ว่าข้อปูเฮ็ดเอาเองครับ จากทางร้านบิ๊กแทรกเตอร์ โอ้ไงเป็นไงครับ แต่บ่ใส่กองแก้วนี่โอ้ยบ่ทันสิเป่ากองอากาศครับ มันไงหลาย ครับงานแปลงสุดท้ายแล้วล่ะนะครับคันเพิ่นบ่เฮ็ดต่อได้ล่ะ <laughs> เมื่อวานนี่ก็แล้วเพิ่นเฮ็ดต่ออีกครับ กอตอส่ำหนึ่งนี่รถไปได้เด้อครับ แต่ว่ามันหันกอฮากไม้ ไม้มันบ่ขาดนะ รถมันไปได้ครับ แต่ว่ามันกอไว้ มีแต่สิยกล้ออย่างเดียวรถ ถ้าบ่ยกหางขึ้นนี่ไปกอตอไว้ ตอมันบ่ยอมขาดนะครับ รถนี่ไปได้ว่าหยัง มีแต่ยกล้ออย่างเดียว คันได้กอตอนี่ มันตอก็บ่แม่นตอนะครับ ตอเพิ่นแนวเพิ่นมาตัดไม้ไว้เนาะ มันตัดไปเฮ็ดเสาเฮ็ดหยัง มันเหลือตอมันนะครับ มันไปกอมันก็เออนี่ โอ้ เกียร์ค้างคือ เฮ้ย เกียร์ค้าง แนวนี้ครับ รถไถปอกกันฮ้อนมา เกียร์ก็จะค้างจักหน่อย ก็คายแต่ฝาขึ้นก็ยกขึ้นมันก็หลุดแล้วล่ะครับ เรียบร้อยครับ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวพุ่นละ เดี๋ยวไปถ่ายยันมาครับ ไปเบิ่ง ดันอยู่พุ่น คันเกียร์ค้าง ครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ